นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะครู
สวัส
สวัสดีครับ Good morning everyone. How are you today?
Morning.
Uh, How are you today?
I'm fine.
เอฟค่ะ
วันนี้นะ เราก็จะมาเรียนเรื่องอุปกรณ์รับเข้าข้อมูลนะครับ หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า ใครอ่านออกบ้างเอ่ย อ่านออกไหม
Input ดีอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ
Device.
Device input device เอ่อ
Input device.
ใช่ อ่า ออกเสียงครับ input device
Input device.
Input device
Device แปลว่าอุปกรณ์นะครับ ส่วนคำว่า input ก็คือรับเข้าข้อมูลนะครับ ข้อมูลภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร เราเคยเรียนกันไปแล้วตั้งแต่คาบแรก ๆ กันเลย
Data
อ่า data data หรือ data
Data.
อ่านได้สองแบบค่ะอังกฤษกับอเมริกัน
ใน เนี่ยเก่งมากตบมือให้น้องกาลิไทยหน่อยเร็วเอ้ย
มีพูดอะไร
นี่ครูยังไม่รู้นะ จริงๆนะเนี่ยครูยังไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้
<laughs> อ่ะเราก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรามารู้ว่าเราจะเรียนอะไรกัน เราต้องมาดูอะไรครับ
วัตถุประสงค์
อ่าเราก็มาเรียนรู้เรื่องจุดประสงค์การเรียนรู้ของคาบนี้กันนะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือยกตัวอย่างอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์รับข้อมูลได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คืออธิบายการทำงานของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แต่ละชนิดได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ให้คำแนะนำการเลือกใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เหมาะสมกับลักษณะการใช้งานได้นะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องอุปกรณ์รับเข้าข้อมูลนะ เรามาเรียนรู้กันก่อนว่าคอมพิวเตอร์คืออะไร คอมพิวเตอร์จำได้ไหมคอมพิวเตอร์คืออะไร
อุปกรณ์ที่
มนุษย์ใช้
ใช้อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันด้าน
จัดการข้อมูล
การดูทีวีหรือการดูหนังฟังเพลง
อ่า อ่า โอเคนะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่มนุษย์ใช้เพื่อใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการจัดการข้อมูลที่อาจจะเป็นได้ทั้งตัวเลข ตัวอักษรหรือสัญลักษณ์นะครับ ที่ใช้แทนความหมายต่างๆ โดยคุณสมบัติที่สำคัญของคอมพิวเตอร์คือสามารถกำหนดชุดคำสั่งล่วงหน้าหรือโปรแกรมได้นั่นเองนะครับ ครับ นี่ก็คือหน่วยย่อยๆของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เราจะได้เรียนรู้กันทั้งหมด แต่วันนี้ครูก็เอามาแค่ให้เราเรียนรู้ในหน่วยของรับเข้าก็คือส่วนของอุปกรณ์ในส่วนรับเข้านะครับ นี่ก็คือหน่วยทั้งหมดของเรามีกี่หน่วยครับ
ห้า
อ่ามีหน่วยอะไรบ้างเอ่ย
หน่วยรับเข้า หน่วยความ
อ่า
ความจำรองหน่วยส่งออก
จำรอ หน่วยส่งออก หน่วย
หน่วยความจำหลัก
ความจำหลัก
และหน่วยประมวลผล
หน่วยประมวลผล
อ่า ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด ห้า หน่วยเนี้ยก็จะมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แต่ละ หน่วยเป็นเฉพาะเลยนะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาเรียนในหน่วยของหน่วยรับเข้าก่อนก็คืออุปกรณ์รับเข้านะครับ อ่ะทั้งหมดนี้รู้จักไหม รูปแรกคืออะไร
ไม่ใช่
อ่าแฟลชไดรฟ์รูปที่สองคืออะไร รู้ไหม
ซี พี ยู
รูปที่สองคืออะไร
ไม่รู้ค่ะก็อะไรสักอย่าง
ไม่รู้ครับ
รูปที่สองก็คือ ซี พี ยู อ่า ซี พี ยู รูปที่สามอะครับ
เอ้าครูขาแล้ว ซี พี ยู มันไม่ใช่กล่องๆแล้วเหรอ
อ๋อ กล่องนี้เขาเรียกว่าเคสนะครับ
อ๋อ
ซี พี ยู คือตัวที่อยู่ข้างในเคสอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า รูปที่สามครับ รูปถัดมา
หูฟัง
หูฟังนะครับ รูปถัดมาครับ รูปที่สี่ครับ
ไม่มาก
คีย์บอร์ด ทำไมมันมีเหลืองๆอย่างนั้นนะคะ
คีย์บอร์ด อ่า คีย์บอร์ดเหลืองๆนี่ใช่ไหมครับ
คีย์บอร์ด
ใช้สำหรับใช้ใช้เขาออกแบบมาพิเศษเห็นไหม ข้างบนจะมีอ่าแป้นพิเศษอีกห้า ห้าแป้นใช่ไหมข้างบนเห็นไหม แล้วก็มีสีเหลืองๆใช่ไหมที่มันจะแตกต่างกับคีย์บอร์ดของเราก็คือมันจะออกแบบมาใช้เฉพาะคือออกแบบมาเพื่อการเล่นเกม อ่า น้องบอสรู้ไหมว่าคีย์บอร์ดนี้ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
อ่า น้องบอสไม่เล่นเกมแล้วเหรอครับ
ที่บ้านไม่ให้เล่นเกม
อ๋อ ที่บ้านไม่ให้เล่นเกมนะครับ ก็คือไออ่าแป้นสีเหลืองใช่ไหมครับ มันใช้ในการ control ตัวละครให้ไปเดินหน้าซ้ายขวาแล้วก็ถอยหลังนะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้ในตัวอักษรภาษาอังกฤษได้ก็คือ ดับเบิลยู เอ เอส ดี
แล้วแป้นปกติทำได้ไหมคะครู
อ่า แป้นปกติก็ทำได้เหมือนกันครับ แต่อันนี้ก็คือออกมาให้แบบเห็นชัดเจนไงว่า เออเนี่ยมันสามารถที่จะเอ่อออกแบบมาเพื่อเฉพาะให้มันเห็นว่าเนี่ยปุ่มนี้เอาไว้ใช้ อ่ะ เครื่องต่อไปเครื่องอะไรครับ อ่า เครื่องปรินเตอร์ อ่ะ อ่ะ ต่อมาครับ อันสุดท้ายละ
เมา
เมาส์ อ่า ทั้งหมดเนี่ย อันไหนเป็นอุปกรณ์รับเข้าบ้าง รู้ไหม รู้ไหม รับเข้าอุปกรณ์อะไรบ้างที่เป็นรับเข้า หูฟังมันแสดงออก
แป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์
แป้นพิมพ์อะไรอีก มีอีกอันนึง
เข้า
เมาส์
เมาส์ อ่า เมาส์ อ่า น้องบอสครับ ไม่เล่นโทรศัพท์นะครับ
หูฟัง
น้องบอส อ่า รูปแรกเป็นหน่วยอะไรครับ เป็นอุปกรณ์ทำอะไรครับ น้องบอส แฟลชไดรฟ์ครับ
อุปกรณ์ อุปกรณ์ อุปกรณ์หน่วยความจำสำรองครับ
อ่า น้องแพรวครับ
เก่งจัง
อุปกรณ์อันที่สองนะครับ เป็นอุปกรณ์อะไร ซี พี ยู ใช้ทำอะไรเอ่ย อุปกรณ์อะไร ซี พี ยู ซี พี ยู
เป็นเหมือนสมองของคนทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์
อ่าแล้วก็มัน มันจะอยู่ในหน่วยไหนคิดว่า อ่า เดา เดา
หน่วยประมวลผล
อ่า ถูกต้องตบมือให้น้องแพรวหน่อยเร็ว
คะ
อ่า น้องแบงค์ครับ แล้วเครื่อง อ่า รูปที่ห้าเนี่ย คืออะไร
คือเครื่องปริ้นงานครับ
อ่า มันเป็นหน่วยไหน
หน่วย ส่งออกครับ
อ่าถูกต้องครับตบมือให้น้องแบงค์หน่อย อ่าตอนนี้เราก็จะรู้แล้วนะว่ามีแบบอะไรบ้างเป็นหน่วยแต่ละหน่วยนะครับ อ่าต่อไปก็คือกิจกรรมของเรานะครับ ก็คือครูอ่ะจะให้นักเรียนอ่ะแบ่งแบ่งสมาชิกกลุ่มละห้าคนอ่ารวมกลุ่มกันห้าคน
เย
เย้
อ่าโดยที่ภายในกลุ่มอ่ะตกลงกันว่าแต่ละคนอ่ะใครจะศึกษาดังดังอุปกรณ์ต่อไปนี้นะ คนที่หนึ่งศึกษาเรื่องแป้นพิมพ์ คนที่สองศึกษาเรื่องเมาส์ คนที่สามศึกษาเรื่องกล้องดิจิตอลแล้วก็คนที่สี่ก็คือศึกษาเรื่องสแกนเนอร์แล้วก็คนที่ห้าคือศึกษาเรื่องไมโครโฟนนะครับ
ค่ะ
อ่าภายในกลุ่มแบ่งกันเลยนะ
เย่เราโอนหนึ่งนะสองสามสี่ห้าเลย
โอเค
แล้ว
หาข้อมูล อ่านะครับนักเรียนนักเรียนก็สามารถที่จะสืบค้นหาข้อมูลต่างๆ ได้ทั้งจากอินเทอร์เน็ตหนังสือเรียนหรือว่าใบงานนะครับ ซึ่งอย่าลืมนะครับว่า ต้องให้เครดิตกับแหล่งข้อมูลที่เราเอามาด้วยนะครับ
มันเป็นไรไหมอะดับมันเป็นไรไหม
เสร็จแล้ว
อ่าตอนนี้ทุกคนหาข้อมูลของอุปกรณ์ที่ตัวเองได้รับมอบหมายกันเสร็จหรือยังครับตอนนี้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าน้องมิ้นได้เรื่องอะไรครับ
แป้นพิมพ์ค่ะ
น้องแบงค์ล่ะครับ
เมาส์ครับ
น้องส้มครับ
กล้องดิจิตอล
แพลวครับ น้องแพลว
คอมพิวเตอร์
น้องบอสครับ
ไมโครโฟน
อ่าตอนนี้ทุกคนก็จะมีองค์ความรู้ในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในแขก เป็นผู้เชี่ยวชาญในอุปกรณ์รับเข้าคอมพิวเตอร์ในแต่ละอันในแต่ละด้านนะครับอ่าตอนนี้ครูก็จะให้นักเรียนทุกคนนะครับ รวมกลุ่มกันแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลการเรียนรู้นะครับ ที่นักเรียนแต่ละคนได้ให้กันนะครับอ่ารวมกลุ่มกันเลยครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน อ่าตอนนี้ก็ทุกคนก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วนะครับ
ไม่ได
จะกิน
น้องแพรวพราวกลับนั่งที่ก่อนครับ
ไม่เถียงครูแล้วนักเรียน
โอเคครับครับโอเคครับอ่าตอนนี้ทุกคนก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้อุปกรณ์กันซึ่งกันและกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือครูก็จะให้นักเรียนรวมกลุ่มกันใช่ไหมแล้วก็ให้ทำ mind map ครับ mind map ของครูก็คือเขาคือ my ที่แปลว่าของฉันนะครับ ก็คือให้นักเรียนสรุปองค์ความเกาะองค์ความรู้ในเรื่องอุปกรณ์รับเข้าเป็นความรู้ของนักเรียนเองนะครับอ่าขอให้ตัวแทนกลุ่มมารับกระดาษด้วยนะครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ทุกคนทำ mind map ของตัวเองเสร็จหรือยังครับอ่าขั้นต่อไปก็คือให้ออกมานำเสนอ mind map ของตัวเองครับ มาเร็วมาเร็วส่งตัวแทนมา
พูดอย่างนี้ก็
มามามาน้องมิ้นไม่คุยนะครับ ฟังเพื่อนครับ เพื่อนจะมานำเสนอนะครับ อ่าน้องบอสครับ มาเดี๋ยวครูถือให้ พูดเร็ว
ครับ อุปกรณ์นำเข้านะครับ ก็ input device ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ตัวครับ ตั้งแต่ที่ศึกษามาครับ ก็คืออันแรกเป็นเมาส์ครับ
พูดภาษาอังกฤษด้วย
เมาส์ครับ
ภาษาอังกฤษใช้ว่าเมาส์
ใช้คำว่าเมาส์ครับ
อ่า
แป้นพิมพ์ครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่าคีย์บอร์ดครับ
พูดตามน้องบอสครับ
คีย์บอร์ดครับ
พูดตามน้องบอสครับ
คีย์บอร์ดครับ
ทุกคนพูดตามครับ
คีย์บอร์ด
อ่าต่อไปครับ
ครับ สแกนเนอร์ครับ ภาษาอังกฤษก็สแกนเนอร์ครับ
อ่าพูดตามน้องบอสครับ scanner
แกน
scanner อ่าต่อไปครับ
ไมโครโฟนครับ ภาษาอังกฤษก็ไมโครโฟนครับ
อ่า
ครับ อันสุดท้ายนะครับ กล้องดิจิตอลครับ ภาษาอังกฤษก็คือ digital camera ครับ
ดิจิทัลคาเมรา
โอเคครับ
เป็นก็อ่านหนังสืออะไรไปส่งเลย
ตบมือให้น้องบอสหน่อยครับ โอ้โห เหมือนกับไม่รู้สึกว่า น่าจะไม่ได้นอนมาสักสามวันเจ็ดวันนะ
ต้องเรียนเก่าเขา ผัวเก่า
โอเคนะครับ ก็วันนี้เราก็จะได้เรียนรู้เรื่องอุปกรณ์รับเข้าข้อมูลนะครับ ก็มี ห้า อย่างด้วยกันเนาะ แล้วก็ครูก็มี การบ้านให้นักเรียนไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็คือ วิธีรักษาและดูแลอุปกรณ์รับเข้า ข้อมูลนะ ซึ่งก็มีอุปกรณ์ทั้ง ห้า อย่างใช่ไหม นักเรียนก็ไปสืบค้นมาว่าวิธีดูแล ไมโครโฟน ดูแลอย่างไร วิธีดูแลเมาส์ วิธีดูแลคีย์บอร์ด วิธีดูแลกล้อง แล้วก็วิธีดูแลแป้นพิมพ์อย่างเงี้ย ว่ามันจะดูแลอย่างไร ให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้ามา แล้วก็อย่าลืมใส่อ้างอิงแหล่งที่มาด้วยนะครับ แล้วก็อัพเข้าขึ้นสู่ Google Site ของรายวิชานะครับ
ค่ะ
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
ถ้าเข้าใจให้ตบมือสามครั้งครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับการเรียนการสอนแล้วครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาพัก พักกินอาหารเที่ยงแล้วนะครับ วันนี้ใครจะไปกินอะไรกันเอ่ย
ครูเลี้ยงเพราะครูเลี้ยงกินอะไรกินหมดค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ครูยังไม่มีเงินนะ ตอนนี้ก็สิ้นเดือน โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ see you next time นะครับ
Thank you, teacher.
บ๊ายบายครับ
อ่า
Goodbye.
เย่ไปซื้ออะไรกินดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวดีกว่าส้มตำปลา เออ ไม่เข้าเลย